อันนี้เป็นการดูดวงให้ลูกศิษย์นะว่าเป็นไงนะครับเอามือซ้ายนะครับวางบนไพ่ทำจิตใจให้สบายช้าๆตั้งจิตอธิษฐานเมื่ออธิษฐานเสร็จตัดไพ่หนึ่งกองนะครับนะครับแล้วก็รวมไพ่ขึ้นก่อนก็ได้รวมทั้งหมดเลยครับ ดูซิว่าชีวิตเป็นไงเป็นหมอดูได้ไหม <laughs> นะครับเป็นสีสายมูเตลูได้ไหมเลือกให้สิบใบสายมูเตลูจะมี The Death Magician Hierophant Hermit เจ้าชายถ้วยแล้วก็หกเหรียญอ่าสิบใบ
สุ่มเลยนะเนี่ย
อ่ารวมกันเป็นกองเดียวเลยนะครับ
อืม
รวมทั้งหมดเลย พอครบสิบใบ เราก็จะทำความรู้จักปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
อ่าธันวานี้ก็สามสิบแปดแล้วค่ะ
สามสิบแปดรวมรวมเป็นกองเดียวเลยนะครับผมก็จะดูว่าชีวิตเป็นยังไงมีความสุขความลำบากไพ่ยิปซีก็จะมีตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่นะไพ่ใบแรกสำคัญสุดเราก็จะดูว่าเป็นเหรียญเป็นถ้วยเป็นดาบเป็นไม้เท้า ถ้าเป็นเหรียญก็ร่ำรวยหาเงินเก่งนะดูนะใบแรกไพ่ขึ้นมา เป็นสิบไม้เท้าขยันสิบไม้เท้านะไม้เท้าก็จะชอบหรือว่าทำอะไรเป็นในเรื่องของการงานความขยันมีความขยันขันแข็ง ใบที่สองสามเหรียญอ่ะพูดแล้วได้ตังค์พวกสามเหรียญเนี่ยมันเป็นการพูดการเจรจาวาทศิลป์การเงินการทอง
อืม
พูดได้ตังค์หาเงินได้ตลอดชีวิตนะพวกสามเหรียญใบที่สามตำแหน่งคุณพ่อคนเรามีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนคุณพ่อเป็นไง ได้ไพ่ The Lover คุณพ่อก็เป็นไพ่ความสนุกสนานร่าเริงเฮฮาคุณพ่อจะเป็นเรียกว่าเจ้าชู้รักๆอ่ะพวก The Lover ก็คือมีเสน่ห์นะคุณพ่อญาติเยอะ นะคุณพ่อตัวเราใบที่สี่แฟนคู่ครองเป็นไงคู่ครองรวยไหมหรือคู่ครองมีเงินมีทองหรือมีความลำบากหรืออะไรก็ว่าไปโอ้โหคุณพ่อคุณคู่ครองคนเราเป็นเก้าเหรียญร่ำรวย
อ๋อคู่ครองดี
เหรียญเป็นทรัพย์นะการเงินเงินทองก็คือแปลความหมายว่าเหรียญเป็นทรัพย์มีอยู่สองอย่างคู่ครองรวยอยู่แล้ว
อืม
แล้วมาเจอเราหรือว่าเรากับคู่ครองมาอยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวยนะเก้าเหรียญก็หลักทรัพย์แล้วเก้าเหรียญนี่ทายเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้ละ
อืม
บ้านที่ดินทรัพย์สินอันนี้คือลูกเขาลูกเขาเป็นไงนะครับลูกเขาเป็นห้าเหรียญใช้เงินเก่ง <laughs> ห้าเหรียญซื้อความสุขใช้จ่ายเก่งแต่เรามีเงินใหญ่อยู่เรามีเหรียญใหญ่อยู่ก็ไม่เป็นไรก็คือหาได้นะใบที่หกอันนี้คุณแม่เราคุณแม่เราใจร้อนอัศวินดาบเนี่ยคุณแม่เราเป็นคนแข็งคนแกร่งพูดจาตรงไม่ยอมใครเพราะฉะนั้นก็ดุหน่อยหรือว่าเด็ดเดี่ยวนะใบที่เจ็ดนะ ตอนนี้เป็นไงนะครับ Strength โอ้โหเราก็เป็นผู้หญิงกล้าหาญนะ เข้มแข็งนะดวงเราขึ้น Strength เราก็ไม่อ่อนแอใครก็หลอกเราไม่ได้เราก็รู้ทันคนหมดแหละขึ้น Strength นะผู้หญิงเครื่องหมาย infinity ความคิดไม่สิ้นสุดใบที่แปดนะเจ็ดดาบเจ็ดดาบมันก็เป็นไพ่ของใช้เงินเก่งนะเจ็ดดาบเก้าเหรียญก็ซื้อเก็งกำไรพวกนี้ก็เสือนอนกินได้เวลาอายุมากก็ซื้อที่ดินทรัพย์สินสิ่งต่างใบที่เก้าคิงดาบโอ้โหคุณก็กล้าหาญนะคุณก็ไม่กลัวอะไรนะคุณก็มีความเข้มแข็ง
แมนตลอด
อ่ะแมนตลอดลายมือมีกากบาทไปแล้ว
อืม อืม
ลายมือเขาเป็นหมอดูไปแล้วนะครับบทสรุปสิบเหรียญโอ้โหร่ำรวย
อืม อืม
เป็นเศรษฐีอะเนี่ยสามเก้าสี่สิบได้ตังค์คุณถูกโฉลกกับเงินทองอสังหาริมทรัพย์การเงินการทอง
เหรียญด้วย
หาเงินเก่งนะพวกเหรียญก็ได้สี่ใบละเขาต้องรวยให้ได้เขาต้องหนักแน่นเขาก็ไม่กลัวใครอ่ะนะเขาก็ขยัน นะก็มีไพ่ดาบกับนะครับเหรียญนะขาดไพ่ถ้วย ขาดไพ่ถ้วยมันก็นะครับแปลความหมายว่าเราก็อยู่ลำพังกับลูกหรืออะไรได้แฟนอยู่กันคนละที่ได้เพราะเราคิงดาบ แก่งพวกคิงดาบนี่แฟนนอกใจเอาตายเลยนะเราก็ดุมากเลยนะคิงดาบไม่ยอมนะคิงดาบนี่ไม่ไม่กลัวใครนะรักศักดิ์ศรีนะเพราะฉะนั้นแฟนกลัวแน่นอนเราเป็นคิงดาบเป็นอัศวินดาบเป็น Strength เนี่ย แกร่งพูดจาตรงผ่านร้อนผ่านหนาวสี่สิบขึ้นไปรวยสิบเหรียญนะ
อืม
เป็นดวงของการเงินการทองเป็นดวงของทรัพย์สินนะถ่ายได้นะเก็บไว้ นะครับขยันพวกไม้เท้าขึ้นมาเป็นใบแรกขยัน มีความรับผิดชอบมีความมุ่งมั่น เพราะฉะนั้นชะตาชีวิตก็เป็นคนไม่อ่อนแอ เข้มแข็งสุดๆทรหดนะนักสู้ คิดไกล นะครับ สามสิบเก้า สามแปดคิงดาบสี่สิบขึ้นสิบเหรียญ
สี่สิบขึ้น
สิบเหรียญก็
ใกล้เคียงนะใกล้เคียง
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี นะ
ต้องสี่สิบเลยเหรอสามสิบแปดไม่ได้เหรออาจารย์
สามสิบแปดก็คิงดาบอยู่มันก็ไม่ใช่ไพ่เสียหายอะแต่มันก็แกร่งแต่มันก็ดิ้นรนต่อสู้คุณขยันมากดวงของคุณแกร่ง มุ่งมั่น ฉลาดเรื่องเหรียญเหรียญเยอะเก้าเหรียญสิบเหรียญสามเหรียญไพ่ห้าเหรียญตั้งสี่ใบ ไพ่เหรียญตั้งสี่ใบอะฉลาดการเงินการทองใจถึงกล้าได้กล้าเสีย ชีวิตก็ทรหดอดทนอัตตาหิอัตโนนาโถ
ไม่มีดาว
ผมเรียกดวงนี้ว่าดวงอุตสาหะเพียรพยายาม มุ่งมั่น ทำอะไรต้องไปให้ได้ แล้วเป็นจริงไหม
จริงเหรอ
อืมเพียรพยายาม
อัตตาหิ
อัตตาหิเพราะว่าตำแหน่งบ้านเนี่ยครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นดาบแล้วเราก็เป็นคิงดาบเราก็เป็น Strength พวกนี้มันไม่ขอใครกินอยู่แล้ว นะครับก็คือจะมีแฟนเป็นทรัพย์อ่ะมันก็แกร่งแล้วมันก็ละเอียดเรื่องเงิน
อันนี้ถูก
แฟนเป็นทรัพย์แฟนเป็นเก้าเหรียญสิบเหรียญแล้วดุด้วย
เอา
นะ
ใครดุใครดุ
อยู่ อันนี้คนนี้เอาอยู่
เราอะ เราอะดุด้วย
เอาอยู่นะ
อ่าเอาอยู่กล้าหาญอะ
อาหาร
strength อะนะดวงนี้อยู่บ้านไม่ได้ออกจากบ้านตั้งแต่เด็กเพราะว่าบ้านเป็นดาบแล้วเราเป็นคิงดาบคือบ้านเขาถูกเลี้ยงมาเป็นกฎระเบียบอะคือคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นคนแบบคนแข็งอะพอเราออกเราก็ไม่กลับอะเพราะว่าถ้ากลับไปก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของที่บ้านอย่างเงี้ยเราเป็นคนกล้าหาญแต่เราก็กตัญญูนะเราก็เป็นคิงดาบเราก็เข้มแข็งอะแต่เราเป็นสายเลือดกล้าหาญนะพวกสายเลือดกล้าหาญแล้วถ้าอยู่ต้องอยู่ภายใต้อำนาจมันจะรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขเพราะฉะนั้นที่บ้านเราก็แกร่งมากเข้มแข็งเป็นไหม
อืม
ภาระค่าใช้จ่ายทุกอย่างรวมอยู่ตรงนี้หมดค่ะอาจารย์
อืม ใช่เนี่ยที่บ้านเป็นดาบแต่ก็แกร่งแต่ดวงเขาซื่อสัตย์ดวงคิงดาบมันก็ปกป้องไปตลอดชีวิตแต่ก็อยู่บ้านกับพ่อแม่ไม่ได้อะต้องอยู่ไกลอะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสายเลือดแข็งไม่มีจูบไม่มีกอดไม่มีหอมอะที่บ้านอะ
ดาบ
ใช่
คุณแม่เนี่ยไม่มีจูบไม่มีกอดไม่มีหอม
อืม โตมาไม่เคยไม่เคยเหมือนว่า
อืม
ไม่เหมือนเหมือนไม่ <laughs> พ่อแม่ไม่เคยแสดงความรัก
อืมแต่เราก็แกร่งคือเราได้สายเลือดอดทนเราได้สายเลือดนักสู้เอามาดูปัจจุบันสิผ่านมาสามสิบแปดปีชีวิตเป็นไงแต่เราเก่งเราเหรียญขนาดนี้ไงสามเหรียญก็ร่ำรวยคิงดาบสเตนเข้มแข็งพวกนี้ล้อเล่นไม่ได้เราก็ดุเหมือนกันน่ะนะกล้าหาญพวกนี้ก็คือไม่มีใครหลอกเราได้เราจะเป็นคนฉลาดไหวพริบดีมาดูนะปัจจุบัน
อยากได้ร้อยล้านอ่ะ
สิบเหรียญสบายสิบเหรียญร้อยล้านเลยนะ
ต้อง ตักเสริมหน่อย
สิบเหรียญสบายสี่สิบขึ้นไปเขาก็
แต่แต่ได้เหรียญน่ะ
มือเขาก็เศรษฐีแล้วมือเขาก็ทำมาหากินกับเศรษฐีสิบใบเหรียญเขาอันดับหนึ่งฉลาดเรื่องการเงินมันถึงเวลาสิบเหรียญมันกล้ารับประกันไปเลยร้อยล้านได้สิบเหรียญเหรียญนะครับ
<laughs> ฟังไว้นะหมวยสิบล้านทำเองหรือลูกให้เนี่ย
ลูกเขาใช้เก่ง
ต้องอยู่ใช้เก่ง
โอ้ยค่าครองชีพค่าเทอมค่าแต่งตัวค่าผู้หญิงอะนะ accessory ตั้งแต่
อืม
โตมาก็แบบใช่
ต้องใช้เงิน ต้องใช้เงินเยอะ
แต่เรามีความสุข
ค่ะต้องใช้เงินอย่างเดียว
เราสุขนิยมเราเท่าไหร่เท่ากันเราจิตใจในส่วนลึกเท่าไหร่เท่ากันฉันต้องทำให้ได้คุณก็เป็นคนที่คาดเดาเหตุการณ์ได้รวมไพ่ทั้งหมดเลยรวมทั้งหมดเลยให้ไปกล่องเดียวเพราะปัจจุบันเราจะรู้ว่าผ่านมาสามสิบแปดปีชีวิตเป็นยังไงบ้างอ่าดูนะใบแรกสำคัญสุดใบแรกก็จะรู้แล้วนะครับร่ำรวยเศรษฐีใบแรกก็ไม้เท้าอ่ะเหรียญไม้เท้าถ้วยดาบถ้าเป็นเหรียญก็ดีมากเป็นไม้เท้างานเขาว้าวุ่นกับสับสนกับ
เออ
อ่า
เรื่องงานนะแข่งขันสับสน
แข่งขันด้วย
ก็เหรียญอันดับหนึ่งไม้เท้าอันดับสองตอนนี้เขาเป็นไม้เท้าอันดับสองแต่เขาเป็นไม้เท้าที่วุ่นวายวุ่นวายก็คือหางานที่เหมาะสมกับตัวเอง
อ่า
ใบที่สองสิบดาบเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงการงานก็คือสามสิบแปดมาเนี่ย
อืม
ชีวิตของเขาก็ล้มเหลวเรื่องงานนะสิบดาบห้าไม้เท้า
โดนเลยอ่ะ
อืม
มันจะบอกอยู่แล้วนะไพ่มันขึ้นมาใบที่สามราชินีจันทร์รักสวยรักงามก็จินตนาการจินตนาการอยู่ใบที่สี่ฉันต้องทำให้ได้แน่วแน่มุ่งมั่นฉันก็เป็นพยายามเห็นไหมใบที่ห้าคิงดาบคิงดาบยังอยู่คิงดาบก็คือหนักแน่น
ยังหนาแน่นอยู่
นะยังหนักแน่นยังต้องเพียรพยายามแต่เขาก็สิบดาบไปแล้วสิบดาบห้าไม้เท้าก็ต้องเปลี่ยนงานใหม่และอาชีพใหม่แล้วเพราะว่ามันเป็นสิบดาบแล้วมันก็สิ้นสุด
สิ้นสุดแล้ว
สิ้นสุดแล้ว
อ่าจะไปเริ่ม ได้เลยนะ
ใช่แต่เขาขยันอยู่นะเขาก็พยายามที่ไม่ยอมแพ้
อ่า
ใบที่เจ็ดสามถ้วยครอบครัวความรักภายในบ้านการทำงานในบ้านไป
อืม
ใบที่แปด Wheel of Fortune เจริญรุ่งเรืองวิถีชีวิตเปลี่ยน
ว้าว
เปลี่ยนในทางที่ดีนะครับใบที่เก้าคือเดือนนี้ตุลาคมก็อยู่ในใบนี้
ตุลา
นะครับห้าถ้วยตุลาก็ยังกังวลอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
กังวลใบที่สิบราชา
อีกสองวันอีกสาม
กังวลอยู่กังวลอยู่
ถ้วย ใช่ราชาถ้วยก็มีผู้ใหญ่เลี้ยงดู
หลังจากนั้นอ๋อหลังจากนี้
ราชาถ้วยเขาก็ยังแบบสุขสบายแต่เขาก็กังวลในใจเขาเห็นไหมนี่ในใจลึกเขาห้าถ้วยนะครับเขากังวลใจคนช่วยเหลือ
ครับเจอลึก
Wheel of Fortune ตอนนี้เขาเลยเพียรพยายามงานเขาได้ไม้เท้าสามใบ
ครับ
แต่ในนี้ไม้เท้าของเขาก็มันอยู่ในไพ่แย่ไพ่สับสนเขาเลยกังวลจะไปทางอาชีพไหนแต่เขายังได้ราชาถ้วยก็คืออาหารของกินมีไพ่หนักแน่นเพราะฉะนั้นในไพ่ตอนปัจจุบันเนี่ยมันสะท้อนว่า กลัวสับสนกังวลแต่ก็ต้องไปให้ได้ผ่านไปให้ได้ตอนนี้มันก็เลยเลือกงานจะทำอะไรดีเนาะมาเรียนสักลายมือเห็นไหมเดี๋ยวเราจะดู
อืม อ่าใช่จริงๆตรงนั้นถูกเลยนะ
ถูกอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะดูอนาคตคำว่าอนาคตก็คือนับจากวันนี้ไปชีวิตคุณจะเป็นเช่นไรก็คือวันนี้วันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นับจากวันนี้ไปออกไปปุ๊บเดี๋ยวรอบหน้าจะดูว่าอนาคตเขาเป็นไงเพราะตอนนี้นี่คือปัจจุบันเขาเครียดเขาทุกข์เขากังวลในใจลึกๆเขาห้าถ้วย
นี่คือตุลา
อ่าตุลาแล้วนี่ในใจลึก
พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนแล้วผมไม่ใช่พรุ่งนี้สามเอ็ด
อ่าพรุ่งนี้เดี๋ยว
สามเอ็ด
เดี๋ยวเราจะนับอนาคตเดี๋ยวเราจะดูไพ่ในอนาคตเพราะตอนนี้มันเป็นไพ่สับสน
อ๋อ ครับ
เขามีทั้งฟุ้งซ่านเขามีทั้งกังวลมีทั้งความฝัน
ครับ
ไพ่ดีก็คือบวกกับราชาประจำคือความฝัน
อืม
แต่ไพ่ที่รุนแรงก็คือฟุ้งซ่านแล้วใบแรกเขาเป็นปัญหาไง
อ๋อ
ไพ่ใบแรกเป็นปัญหาคือกลัวสับสนกังวลแต่เนี่ยในใจลึกเขาก็ห้าถ้วย
จะไปทางไหนดี
อ่า เดี๋ยวเราจะดูอนาคตนะนับจากวันนี้ไปนะไพ่จะขึ้นมาบอกนะแต่คิงดาบเขาก็ยังหนักแน่นอยู่นะ
เออ
อนาคตเราก็จะดูเนี่ยเหรียญไม้เท้าถ้วยดาบหรือไพ่ชุดใหญ่นับจากวันนี้ขึ้นไปชีวิตจะเป็นไงสิบใบ
เหรียญ เหรียญโผล่มาเยอะแน่
พื้นฐานเขาฉลาดเรื่องการเงินแต่เพียงแต่ปัจจุบันเขาขึ้นไพ่สับสนกับไพ่เครียดก็คือไพ่ปัญหาที่มันโหมเข้ามานะสิ่งที่ทำนายต่อไปนี้ยังไม่เกิดขึ้นตรงนี้เราจะนับเดือนกับนับ อ่าวันให้เขาว่าในวันหน้าเป็นยังไง ไพ่มันจะบอกหมดแสดงอารมณ์มาให้เราอินกับอารมณ์แล้วก็ใช้ความรู้สึกไป
อืม
ตั้งดูสิหนึ่ง
จ้ะ
สอง สิบเก้า
ดูนะสิ่งที่ทำนายต่อไปนี้ยังไม่เกิดขึ้นใบแรกสำคัญสุดถ้าเป็นเหรียญ ทายไปเลยว่าดีมากเหรียญดีเหรียญเสียเหรียญเสียจะมีห้าเหรียญกับสองเหรียญ
อืม
ถ้าเป็นไม้เท้าก็คือขยันไม้เท้าดีไม้เท้าเสียถ้าไม้เท้าดีก็คือเยี่ยมขยันไม้เท้าเสียก็ห้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าก็จะเจออุปสรรคก็ดูอีกเก้าใบเป็นไพ่ไงถ้าเป็นถ้วยก็คือนิ่งถ้วยดีถ้วยเสียนิ่งก็ต้องดูอีกเก้าใบว่ามันเป็นไพ่ยังไงไพ่มันจะต้องยังไงก็ต้องดูเหรียญสรุปในปีนั้นเขาหรือว่านับจากวันนี้ว่าเขาเงินเป็นไงถ้าเป็นดาบมันจะลำบาก ดาบมันคือติดลบหรือแย่หรือบุกเบิกใหม่ถ้าได้ดาบก็ต้องขอให้ได้ดาบดีดาบดีก็คือหนึ่งดาบหกดาบ
อืม โอ้ดาว
อัศวินดาบราชีดาบคิงดาบดาบดีก็คือมันก็ฝ่าฟันอะแต่มันก็จะแกร่งเข็นไพ่ชุดใหญ่ไปเลยความหมายตอนนั้นดูนะใบแรกก็เป็นถ้วยถ้วยก็แปลความหมายถึงทำงานในบ้านถ้วยก็แปลความหมายถึงความรักความรู้สึกพวกราชีถ้วยคือไพ่แม่บ้านแม่ศรีเรือนนะครับไปอีกเก้าใบก็จะต้องดูว่าเป็นไงถ้าเป็นไพ่ดีก็ดีถ้าเป็นไพ่ร้ายก็จะอ่อนไหวหรืออะไรใบที่สอง
อืม
Devil Devil คือกิเลสกิเลสรักรักใคร่ๆความพึงพอใจความลุ่มหลงหรือกิเลสของมนุษย์ ใบที่สาม Justice ความละเอียด ความฉลาดสติปัญญาไหวพริบ ใบที่สี่สองดาบสองดาบก็ออนไลน์โลกโซเชียลนะครับดาบก็ยังเป็นไพ่ของสามีหรืออยู่กันคนละที่ติดต่อทางโทรศัพท์ใบที่ห้า
ใบใหญ่
King ดาบนี่ไพ่ของเจ้าตัวเลยนะ King ดาบนะ
อืมมาตลอด
ไม่อ่อนแอนะเขาไม่อ่อนแอนะเขาฉลาดแล้วเขาก็ดูคนออกเขาดูไงกันไงเป็นไงนะใบที่หกนะครับได้ไพ่กังวลนี่ก็คือความรักก็เหมือนกับอยู่กันคนละที่อยู่ดีนะใบที่เจ็ดนะครับอัศวินดาบสู้ลุยเพียรพยายามใบที่แปดแปดเหรียญขยัน อาชีพแปดเหรียญก็คือหาเงินได้นะครับใบที่เก้าห้าดาบเดือนตุลาก็ยังกังวลใบที่สิบสามเหรียญนั่นก็เป็นไพ่อาชีพที่แบบเขาเนี่ยไปเด่นเนี่ยพฤศจิกาธันวาคมก็มีสามเหรียญถ้าเด่นจริงๆของเขาอยู่ประมาณปีหน้าประมาณเมษาขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็คือพวกถ้วยเนี่ยมันทำไปหยุดไปคือมันยังไม่ได้แบบพีคแบบลุยเต็มที่อ่ะแต่มันก็คือบางทีก็ขยันบางทีก็ขี้เกียจแต่เงินเขาตัวรอดได้
สร้างสร้างตัว
นะครับแต่เขาพยายามจะสร้างเพราะฉะนั้นดวงของเขาเนี่ยมันก็ค่อยๆไปเพราะตอนนี้เขาสามแปดเนี่ย
ครับ
สามแปดดวงชะตาของเขาจะชาร์จชีวิตเขาได้สิบเหรียญคือสี่สิบเพราะฉะนั้นก็ปีสองปีเนี่ยนะช่วงนี้มันก็ยังแบบแปลความหมายว่าเรื่อยๆชิวๆเขาเป็นถ้วย
ครับ
ถ้วยมันก็ทำไปหยุดไปเที่ยวไปมุ่งมั่นไปความสุขไปอาหารของกิน
อืม
Devil นี่ต้องระวังกิเลส ถ้าไม่เข้มแข็งพอมันมีมันมีรักแทรกซ้อนหรืออะไรต่างๆได้อ่ะเดี๋ยวผมจะดูปี ห้าหก ปีนี้คือปีห้าห้านะผมจะดูห้าหกเพราะไพ่มันยังไม่ perfect อ่ะไพ่มันก็คือยังไปได้มันหาเงินได้อยู่แต่มันก็ยังไม่โดดเด่นอะไรมากมายแต่เดี๋ยวดูซิอันนี้คือหกสี่ไปหกห้าเดี๋ยวผมจะให้ดูห้าหก อ่าหกห้านะหกห้าไหมห้าหกหกห้าเนี่ยสับสนตรงนี้
เลขเลขมงคล
ฮะ
เลขมงคล
เลขมงคล
ปีนี้ต้องดี
เอาดูนะ ปีหก หกหกมันจะเป็น
หกหก
หกสี่ไปหกห้าคือหนึ่งปีมันก็ยังเรื่อยๆเฉยๆแต่มันก็ได้เงินตลอดแปดเหรียญสามเหรียญก็มีเงินนี่คือปีหกหกเป็นไง perfect ดีไหม เพราะมันจะลงตัวแล้วปีหน้าเขาสามเก้าปีหกหกเขาสี่สิบสี่สิบเขาก็
นั่นทะลุสี่สิบ
ใช่สี่สิบก็ได้สิบเหรียญไง
ปีหน้าก็คือย่างสามเก้า
ใช่
ชะลอได้เพราะว่า
จะดูย่างใช่ไหม